แบบว่านึกถึงยูทาห์เนี่ยหลายคนที่มาแถบนี้ส่วนมากจะไปเที่ยวแบบโซนทะเลทราย แต่อยากจะบอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะทุกคน
โอ้มีแบบนี้ด้วยครับ
อร่อย
ราคาเป็นยังไงบ้างย่อมเยาหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ Silver Lake
Silver Lake
ก็คือทะเลสาบสีเงินนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
อ่าอยู่ที่ไหนครับ Where are we right now?
อยู่ที่ยูทาห์นะคะ
อยู่ท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำนนน้ำนน
บ้านเกิดของอดัมครับ ไม่ใช่ยูท่าน้ำนนท์นะฮะ แต่เป็นยูท่าเป็นรัฐในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฮะอาหรับเอมิเรตส์ฮะ ไม่ใช่ครับ
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐสหรัฐอเมริกาอ่า
เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยแบบว่านึกถึงยูทาห์เนี่ยหลายคนที่มาแถบนี้ส่วนมากจะไปเที่ยวแบบโซนทะเลทราย ก็จะนึกถึงแต่แบบว่าทะเลทรายอะไรแห้งๆ แต่อยากจะบอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะทุกคน
โอ้มีแบบนี้ด้วยครับ อืม
เลิศมาก อันนี้คือเป็นเหมือนหุบเขาเล็กๆเองนะ
ให้ทุกคน โอเคไหม
พอดีวันนี้มีแบบว่าฝนตกเบาๆก่อนหน้านี้บรรยากาศก็เลยแบบร่มรื่น ชุ่มชื่น
Hey, Max, what are you doing? Stay on the path, please. Oh, good boy. Okay. What are you doing, Austin? Looking for animals. เมื่อกี้นะครับ มีป้ายที่บอกว่าระวังกวางมูสด้วยครับ อาจจะมีกวางมูสนะฮะ
<laughs> แต่แถวนี้มีตัว chipmunk เยอะนะ chipmunk จะเป็นเหมือนกระรอกตัวเล็กเออกระแต
กระแตนะฮะ กระแต
เอ้าเหรอ chipmunk คือกระแตเหรอ
ใช่กระแตนะก็
เพิ่งรู้
มาถึงแล้วนะครับ Silver Lake โอ้เขียวมากเลยครับ Look how green it is. It's really nice out here. มาเจอครอบครัวเป็ดนะฮะ <laughs> A family of ducks. Oh, hey duckies. Quack quack quack. ออสตินเซ็งเป็ดไหม
Quack, quack, quack.
แล้วคำว่าทะเลทรายภาษาอังกฤษว่าอะไรเหรอ
Desert.
อ่าแล้วคำว่าของหวานล่ะ
Dessert.
แล้วกินของหวานในทะเลทราย
I am eating dessert at the desert.
อ่า โอเค
<laughs>
ผ่านครับคุณแม่
ผ่านเนาะขออนุญาตไป ขออนุญาตไปตามลูกก่อนนะคะ แม็กซ์เวลเขาไม่ให้ปีนลูก
All right, Max. <laughs> Max is climbing up the rock.
โอเค
Max, are you having fun? Are you having fun, Max? Huh? I guess so. I guess that means yes. ตื่นเต้นมากเจอนกที่เรียกว่า Blue Jay นะฮะ มันเป็นสีน้ำเงิน พยายามซูมนะฮะให้ให้ทุกคนเห็นอ๋อมันหนีไปแล้ว เดี๋ยว Come here, little guy. อ้าว อันนี้ใกล้สุดแล้วนะฮะ โอเค I've gotten as close as I can. Let's see if I can zoom in even more. There it is.
Alright, I think it's a blue jay. คือแบบเดาเอานะฮะ เพราะว่า <laughs> มันจะมีทีมเบสบอลที่เป็น the Blue Jays <laughs> โอเคกระรอกออกมาเล่นแล้วนะฮะ หรือจะเป็นกระแตกันแน่ คิดว่าอันนี้คือกระแตนะฮะ There he is. เพราะว่าหางมันสั้น Be careful, he'll bite you. Yeah, they're mean. They'll bite you. <laughs> You don't want to mess with them. ซึ่งกระรอกนะครับก็คือ squirrel. <laughs> Don't chase him. แต่ถ้าเป็น chipmunk ก็นั่นคือกระแตครับ ระหว่างทางก็หิวนะครับ ก็เลยแวะมาที่ร้านนี้นะครับ นี่ Silver Fork Lodge and Restaurant โอ้ดูน่านั่งนะฮะเออแล้วคนไม่เยอะ จริงๆ คนเยอะนะฮะ คนเยอะพอสมควรนะฮะ จอดเต็มไปหมด <laughs> มีที่จอดที่เดียวนะฮะ ตรงนี้ที่เหลือเต็ม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอเค let's go มาเจอนก hummingbird สองตัว ตัวหนึ่งอ๋อนี่ มันเล็กมากอะมือดำเทียบ อาหารมาแล้วนะครับ ผมก็สั่ง ham and cheese sandwich sandwich ham cheese นะครับ ใส่หอมด้วยครับ อ่า แล้วก็เฟรนช์ฟรายอ้วนๆนะฮะ <laughs> เตยสั่งอะไรมา
มันเป็นแบบ caprese sandwich ก็เป็นแซนด์วิชกับมอสซาเรลล่ามะเขือเทศผัก อร่อย
ราคาเป็นยังไงบ้างย่อมเยาหรือเปล่า
ราคา สิบหก ดอลลาร์
สิบหก ดอลลาร์
สิบหก ดอลลาร์นี่ห้าร้อยป่ะ
โอ้แพงครับ เพราะว่าบรรยากาศไง
มันอยู่ใน location เที่ยวอะเนาะตรงเนี้ย มันเป็นจุดท่องเที่ยว
ใช่ และนั่นก็คือทริป Silver Lake ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ